เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เขามีกิจกรรมนะครับ สุ่ม ตัวละครนะครับ อันนี้6ล่องนภานะ ใครอยากได้ก็ไปสุ่มกันนะครับ แต่กิจกรรมวันนี้คือโรบินนะครับ Black Friday 2023 นะครับ ก็ตัวละครมีโฮดี้นะครับ แล้วก็เนปจูน นามินะครับ อุซปนะครับ หลักๆนะ แล้วก็จะมีที่อยู่ก็ไอตัวอีกานะครับ กลุ่มคณะปฏิวัตินะครับ ใครชอบก็ไปจัดการเอานะครับ นี่คาราสึกับเบโลเบตตี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวนี้นะครับ มันมีกิจกรรมอยู่นะ เนี่ยเราเสีย 50 เพชรนะครับ เนี่ยมันจะได้ไอรูนนะครับ แบบบวก 18% เป็นพลังโจมตีนะครับสำหรับกลุ่มหมวกฟาง หรือว่ากลุ่มชาร์ลอตหรือว่ากลุ่มไคโดนะครับ 3 กลุ่มนี้จะได้นะครับ แล้วก็หากใครนะครับ สุ่มไปต่อถึงลำดับ 4 ก็จะได้หินในการ up step นะครับ คูณ 3 เลยนะ ถือว่าเยอะนะครับ หิน up step คูณ 3 3 ก้อนนี่ถือว่าเยอะเลย เพราะว่าเราต้องเอาตัวละครชิ้นส่วนตัวละครไปแลกกว่าจะได้ 1 ชิ้นนี่ใช้เยอะมากนะครับ แต่เนี้ยผมจะสุ่มแค่ 2 ครั้ง เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยเราจะเสีย 50 เพชร ครั้งที่ 2 คือฟรี เท่ากับว่า 22 ตัว 50 เพชรนะครับ 22 ตัว 50 เพชร แถมเรายังได้หินพลังโจมตี 18% นะครับ ก็ตกประมาณตัวละ 2 เพชร 25 นะครับ 2 เพชร 25 ประมาณนั้นนะครับ ก็เราก็จะได้หินพลังโจมตีด้วยหินพลังโจมตี 18% ถือว่าเยอะนะครับ ก็เอาดีกว่านะครับ มันค่อนข้างจะหายากนะ 18% เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลย ดูว่าผมจะได้โรบินหรือว่าได้ตัวแคคเกอร์ไหมนะครับ อะไรอย่างนี้ไหมลองดูนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มาถูกอันไหมเนี่ยถูกอันนะ 50 เพชรแรกไป ปิ้งโอ้โห
よっしゃ、行くぞ。
โอ้โหกองเกลือครับ
燃えてきた。
ไม่ใช่กองทอง กองเกลือ อ้าว มี 32 GR นะปึ้ง ได้ไหมล่ะ จึ๊บ ได้ไหมล่ะ
なんか
อ้าว ได้ไหมล่ะ
ちょっ
ไม่ได้ มีตัวดีๆออกมาไหมเนี่ย ตัวเด็ดๆอะ
相手に
แต่อย่างนี้เหมือนจะไม่ได้นะจากประสบการณ์ เหมือนจะมันจะไม่ได้ <laughs>
行くぞ。
ไม่ได้จริงๆด้วยนะครับ นี่ได้หินมาแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งที่2เนี่ยจะฟรี เห็นไหมครับ หมุนฟรี 11 ตัว ปึ้ง เข้าไปเลย
よっしゃ、行くぞ。
ของฟรีก็ไม่ได้นะ ดูทรง ได้ปะวะ โอ้ มีของนะ
燃えてきた。
มีสมบัติ มีลุ้นว่าวะ ปึ้ง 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 โอ้โห ออกไหมเนี่ย มาไหมเนี่ย สักตัวหนึ่งอะ สงสัยจะกองเกลืออีกแล้วเนี่ย
なんか
อดแดก อดแดก โอ้โห เหมือนเอา 50 เพชรไปแลกหินจริงๆ <laughs> จริงด้วย 50 เพชรแลกหิน ก็สำหรับใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมเอาแค่นี้แหละนะครับ เนี่ยได้ หินนะครับ ลูกนี้ไป เก็บไป ปึ๊บ เสร็จแล้วผมก็จะมาซื้อ โครานะครับ เอามาซื้อโครานะ ประมาณนี้ นะครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ ใครคิดว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ